ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูล88 ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเซียนเรียกพ่ออามาเรียกป้าข้างบ้าน add ไลน์ไว้ที่ @spp88 อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ สวัสดีมาพบกับช้างตกมันอีกเช่นเคย วันนี้ช้างตกมันจะพาไปพบคู่ระหว่างซัสซูโอโลพบยูเวนตุสในศึกเซเรียอาอิตาลีในเวลา 01:45 น.ซัสซูโอโลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุสโดยเจ้าบ้านซัสซูโอโลฟอร์มของพวกเขาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี 6 นัดหลังสุดเป็นการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมด้วยกัน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนยูเวนตุสผลงานของพวกเขาก็ยังดูดีอยู่เหมือนกันครับ 6 นัดหลังสุดเป็นการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมด้วยกัน มองดูแล้วคู่นี้สูสีมากครับ แต่เทไปทางยูเวนตุสมากกว่าเยช้างเรามากฟันธงยูเวนตุสมีเฮแน่นอนจัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืม add ไลน์มาที่ @spp88 หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ